สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เลสข้อมือ หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ เส้นนี้จะเป็นเลสขนาด3บาท เส้นนี้เป็นเลสขนาด4บาท สองข้างจะเป็นไก่ ส่วนด้านหลังจะเขียนชื่อหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ เส้นนี้ขนาด3บาท ด้านข้างจะเป็นไก่ชนทั้งสองข้างนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ถือเป็นอีกหนึ่งเกจิ ที่ได้สร้างเลส ให้บูชาในยุคปัจจุบันนะครับ วันนี้ก็พามาชมเลสข้อมือ ขนาด3บาทและ4บาท ของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน สุดยอดเกจิอาจารย์จังหวัดนครสวรรค์ในยุคปัจจุบัน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ